หลังจากที่เราได้ทำเมนูกันไปแล้ว นี่ก็คือรายการเมนูต่างๆ ต่อไปเราก็จะมาทำให้รายการต่างๆนั้นเป็นรายการย่อยหรือว่าเมนูย่อย เช่นต้องการจะให้ Simple เป็นรายการหลัก และต้องการให้รายการด้านล่างนี้เป็นรายการย่อย วิธีทำก็คือให้คลิกไปที่รายการเมนูแล้วก็เลื่อนไปทางด้านขวา แล้วก็คลิก Save เมนู แล้วก็ Refresh เมื่อเราเอาเมาส์ไปวางไว้ที่รายการเมนูมันก็จะมีรายการย่อยปรากฏขึ้นมาหรือในกรณีที่ต้องการจะให้เป็นรายการซ้อนๆกันไปอีก เราก็คลิกเลื่อนรายการเมนูไปทางด้านขวา หรือจะซ้อนกันอย่างนี้ก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบเมนูของเราว่าจะให้เป็นในลักษณะไหนนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการทำเมนูใน WordPress